คือเนติวิทย์จะไม่เข้าไปจับเลย
จะไม่เข้าแบบ
ไปอยู่ข้างนอกเหรอ
คิดว่าไปอยู่ข้าง
คิดว่า
อ่าถ้าสมมติ
ไปไป
อย่างนั้น
แต่ว่าสมมติไม่แต่เนติวิทย์เข้าไปรายงานตัวแล้วนะเมื่อรายงานตัวเสร็จอ่ะคุณต้องจับ แล้วการที่คุณอยู่แต่ถ้าคุณไปยืนอยู่ข้างหลังแล้วคุณไม่มาไม่โผล่มาจับเนี่ย คุณอาจจะได้ใบดำก็ได้โดยปริยายไงผมผมไม่รู้คือกองทัพน่าจะรับมือกับเรื่องนี้ไม่ให้เนติวิทย์เนี่ยชูเป็นประเด็นสู้ทั้งๆที่ผมเชียร์เนติวิทย์ให้สู้นะ
อืม
ผมก็เชียร์
อ่าแต่ว่าผมคิดว่ากองทัพเขาอาจ
อ่า
แล้วเนติวิทย์ตั้งใจสู้อยู่แล้ว
เขาตั้งใจสู้แต่ผมไม่แน่ใจว่ากองแต่เขาไปรายงานตัวไงแล้วเมื่อรายงานตัวมันแปลว่าคืออยู่ในคิวจับ
อ่าฮะ
ไม่แต่ในข่าวไม่แน่ใจว่าไปรายงานตัวหรือเปล่าหรือว่าแค่ไปยืนอ่านแถลงการไง
แล้ว
ถ้าไปยืนอ่านแถลง
ไปปรากฏตัว
ไปปรากฏตัว
ไม่ได้เซ็นรับว่าจะจับ
ปรากฏตัวในที่ที่มีการเกณฑ์ทหารแต่ไม่ไปรายงานตัวหรือไม่
เออ ไม่ได้ไปเซ็นชื่อว่ามารับทราบ
อันเนี้ยไม่รู้ไม่รู้ว่ามันต้องไปพลิกกฎหมายกันเล่นเลยอะพลิกกฎหมายกัน
อืม
ถ้าไปโผล่แล้ว
ดูพลิกกระบวนการ
แล้วไม่ได้จับมันแปลว่ายังไง
เนี่ย เออ
ต้องทหารก็ต้องส่งเข้าผลัดต่อไป
อ่ะ ก็ต้องถือว่าปรากฏตัวนั้นไม่ไม่ไม่
ไม่เท่ากับการไปไปรายงานตัว
ไม่เท่ากับการไปรายงานตัว
แล้วเสร็จแล้วเนติวิทย์เขาก็บอกว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยไม่ได้นำมาซึ่งความเสมอภาคของพลเมืองแต่เป็นระบบที่เหลื่อมล้ำต่ำสูงหลายมาตรฐานข้าพเจ้าเข้าใจและเห็นใจคนจำนวนมากที่ไม่อยาก
อืม อ๋อ
เกณฑ์ทหารจึงเลี่ยงไปรักษาดินแดนพยายามเข้ารับราชการเลือกบวชเรียนเพื่อให้ได้ได้เป็นนักธรรมหรืออาศัยเกณฑ์อื่นๆเนติวิทย์เขาบอกด้วยว่าจริงๆแล้วในรอบนี้เขาสามารถทำทั้งหมดนั้นได้แต่เขาไม่ทำเขาจะสู้ตรงๆแบบนี้
คือผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าสรุปว่าคุณเนติวิทย์ไปที่ข้างหน้าไปอ่านแถลงการณ์แล้วเขากลับนะฮะ
กลับ
ไม่ได้ไปเซ็นชื่อใดๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้า ถ้าไปแล้วกลับก็เสร็จแล้วมันจะมีหมายจับจะมีหมายจับเพราะว่า
ไม่ได้เข้ากับ อืมหมาย
ใช่
อันนี้ก็จะถือว่าหนี
หมายเรียกอืม
ฮะ
ใช่แต่ว่าวันนี้นะครับพอพูดถึงเรื่องการเกณฑ์ทหารนะครับเนติวิทย์นะครับโชติภัทรไพศาลโพสต์ข้อความบอกว่าวันนี้จะไปหน่วยตรวจเลือกเกณฑ์ทหารที่ศูนย์การประชุม C Complex เทศบาลบางปูเพราะว่าคุณเนติวิทย์เนี่ยก็ผ่อนผันมาหลายครั้งซึ่งปีนี้เนี่ยเนติวิทย์จะไม่สามารถผ่อนผันได้โดยยังขอยืนยันจุดเดิมที่จะไม่ร่วมเกณฑ์ทหารพร้อมจะรับผลทางกฎหมายโดยจะไม่หนีไปไหน
คือเขาไปนะฮะวันนี้
ไปไปไปครับเมื่อกี้มีภาพออกมาแล้ว
เขาไปคือเขาเขาไม่ได้หนีเขาไปที่สถานที่เลยที่มีการคัดเลือกแล้วก็ว่าเขาบอกว่าจุดยืนของเขาเมื่อปี
อืม นี่ฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่า เมื่อถึงเวลาต้องรับการตรวจเลือกเกณฑ์ทหารตนจะไม่เข้าร่วมด้วยเหตุผลว่าการบังคับพลเมืองที่ไม่เต็มใจรับราชการทหารนั้น ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนด้วยความเชื่อทางศีลธรรมทั้งยังล้าสมัยและก็ไม่มีประสิทธิภาพและมีส่วนทำให้สังคมไทยไม่เป็นประชาธิปไตยด้วย บัดนี้เวลาผ่านไปสิบปีข้าพเจ้าขอยืนยันจุดยืนเดิมของตน ก็เนติวิทย์เขาก็ไปผมไม่รู้ว่ามันจบยังไงวันนี้เพราะว่าปกติเวลาไปถึงอ่ะ กว่าจะจบเนี่ยพี่เก๋มันจะตอนเย็นใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าต่อคิวแล้วจับถ้าสมมติวันนี้ ถ้าเขาผ่อนผันมาเรื่อยๆแล้ววันนี้เขาต้องจับเนี่ยแล้วถึงเวลาเขา
ไม่ถึง
เขาเข้าเขาไม่เข้าคิว
แต่ไปปรากฏตัว
อืม
ผมไม่รู้เขาจะเล่นยังไงเพราะว่าแล้วผมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ในเขตเนี่ยได้รับสั่งการมาให้เล่นเรื่องนี้
อือฮึ
ยังไง
ยังไม่จับหรอก
ให้เบาลง
วันนี้ยังไม่จับ แต่ว่าถือว่าหนีทหารแล้ว
ไม่ไม่คือเขาไปนะ
เพราะมันต้องไปรายงาน คือไปแต่ว่าไม่ไม่ได้ไปเซ็นชื่อหรือเปล่า
ไม่ ไม่แน่นะคุณชูวัฒน์ถ้าเกิดกองทัพเล่นเป็นเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เนติวิทย์เนี่ยสู้ เขาจะใช้วิธีให้เนติวิทย์เนี่ยอยู่ในคิวตรงนั้นแหละแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยได้ใบดำ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นยังไงไงไม่แน่นะ
ไม่ คือเนติวิทย์จะไม่เข้าไปจับเลย
จะไม่เข้า
ไปอยู่ข้างนอกเหรอ
คิดว่าไปอยู่กัน
เอา
คิดว่า
ไปไป
ถ้าสมมติแต่ว่าสมมติไม่แต่เนติวิทย์เข้าไปรายงานตัวแล้วนะเมื่อรายงานตัวเสร็จอ่ะคุณต้องจับ
อย่างนั้น
แล้วการที่คุณอยู่แต่ถ้าคุณไปยืนอยู่ข้างหลังแล้วคุณไม่มาไม่โผล่มาจับเนี่ย คุณอาจจะได้ใบดำก็ได้โดยปริยายไงผมผมไม่รู้คือกองทัพน่าจะรับมือกับเรื่องนี้ไม่ให้เนติวิทย์เนี่ยชูเป็นประเด็นสู้ทั้งๆที่ผมเชียร์เนติวิทย์ให้สู้นะ
อืม
ผมก็เชียร์
อ่าแต่ว่าผมคิดว่ากองทัพเขาอาจ
อ่า
แล้วเนติวิทย์ตั้งใจสู้อยู่แล้ว
เขาตั้งใจสู้แต่ผมไม่แน่ใจว่ากองแต่เขาไปรายงานตัวไงแล้วเมื่อรายงานตัวมันแปลว่าคืออยู่ในคิวจับ
อ่าฮะ
ไม่แต่ในข่าวไม่แน่ใจว่าไปรายงานตัวหรือเปล่าหรือว่าแค่ไปยืนอ่านแถลงการณ์ไง
แล้ว
ถ้าไปยืนอ่านแถลง
ไปปรากฏตัว
ไปปรากฏตัว
ไม่ได้เซ็นรับว่าจะจับ
ปรากฏตัวในที่ที่มีการเกณฑ์ทหารแต่ไม่ไปรายงานตัวหรือไม่
เออ ไม่ได้ไปเซ็นชื่อว่ามารับทราบ
อันเนี้ยไม่รู้ไม่รู้ว่ามันต้องไปพลิกกฎหมายกันเล่นเลยอะพลิกกฎหมายกัน
อืม
ถ้าไปโผล่แล้ว
ดูพลิกกระบวนการ
แล้วไม่ได้จับมันแปลว่ายังไง
เนี่ย เออ
ต้องทหารก็ต้องส่งเข้าผลัดต่อไป
อ่ะ ก็ต้องถือว่าปรากฏตัวนั้นไม่ไม่ไม่
ไม่เท่ากับการไปไปรายงานตัว
ไม่เท่ากับการไปรายงานตัว
แล้วเสร็จแล้วเนติวิทย์เขาก็บอกว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยไม่ได้นำมาซึ่งความเสมอภาคของพลเมืองแต่เป็นระบบที่เหลื่อมล้ำต่ำสูงหลายมาตรฐานข้าพเจ้าเข้าใจและเห็นใจคนจำนวนมากที่ไม่อยาก
อืม อ๋อ
เกณฑ์ทหารจึงเลี่ยงไปรักษาดินแดนพยายามเข้ารับราชการเลือกบวชเรียนเพื่อให้ได้ได้เป็นนักธรรมหรืออาศัยเกณฑ์อื่นๆเนติวิทย์เขาบอกด้วยว่าจริงๆแล้วในรอบนี้เขาสามารถทำทั้งหมดนั้นได้แต่เขาไม่ทำเขาจะสู้ตรงๆแบบนี้
คือผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าสรุปว่าคุณเนติวิทย์ไปที่ข้างหน้าไปอ่านแถลงการณ์แล้วเขากลับนะฮะไม่ได้ไปเซ็นชื่อใดๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
กลับ ถ้า ถ้าไปแล้วกลับก็เสร็จแล้วมันจะมีหมายจับจะมีหมายจับเพราะว่า
ไม่ได้เข้ากับอืมหมาย
ใช่
อันนี้ก็จะถือว่าหนี
หมายเรียกอืม
ฮะก็จะมีหมายเรียกแล้วก็ตามด้วยหนีทหารตามด้วยหมายจับหนีทหารแล้วก็ก็ว่ากัน
ใช่ ครับ
ก็ต้องไปขึ้นศาล
ในใน ก็ไปขึ้นศาล
อืม อืม
ซึ่งคุณเนติวิทย์ก็จะ รับกับกระบวนการนี้ทั้งหมดเพียงแต่ว่า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นระเบิดเวลาคือคุณเนติวิทย์ตั้งใจให้ตัวเองเป็นคาตาไลซ์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เรื่องเกณฑ์ทหาร
อ่ะซึ่ง
รัฐบาลจะต้องเร่งกระบวนการนโยบายนี้
ครับ ถ้าถ้าถ้าปกติแล้วอย่างนี้ก็คงจะจบลงด้วยการติดคุก แล้วแล้วเนติวิทย์ก็
ติดคุกแต่ปลุกกระแสรณรงค์
มูฮัมหมัดอาลีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับสงครามเวียดนาม
ฮะ
เขาถือว่าเป็นการส่งคนผิวสีเนี่ยไปสู้ในสงครามที่เป็นจักรวรรดินิยมสงครามระหว่างคนขาวอะไรเงี้ยเขาก็โดนติดคุกนะ
อืม
เขาก็สู้แต่ว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับการเกณฑ์นะเขาสู้กับการที่เขาไม่ร่วมด้วยกับสงครามเวียดนาม
อืม
อือฮึ
อื
อ่ามันอันนั้นเขาก็สู้แบบนั้นแต่ว่าเมืองไทยไม่ค่อยมีสู้แบบนี้น่าสนใจ
อืม อืมครับ
น่าสนใจ
ว่ามันจะไปยังไงต่อ
การอภิปรายเมื่อวานนี้นะครับก็มีคนไปถามคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมว่าเนี่ยถูกฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องเนี่ยเรือดำน้ำบ้างเรื่องฟรีเกตบ้างนะครับแต่ว่าคุณสุทินก็บอกว่าแหมดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะครับและที่สำคัญนะครับดูเหมือนว่าผู้อภิปรายเนี่ยไม่รู้จริงเท่าไหร่อ่าเออเหมือนกับว่าเป็นคำแค่ข้อกรหานะครับส่วนเรือฟรีเกตที่ระบุว่าเราไปตัดทำไมทำไมไม่ให้เขาเชียร์ส่วนตัวมองว่าเป็นเหลี่ยมการเมืองของฝ่ายค้านเฉยๆซึ่งเราก็ไม่ต้องไปชกตามเสียงเชียร์ให้เราชกไปตามแผนที่เราจะวางเอาไว้เราเป็นนักมวยย้ำทำตามแผนของเรา
ใช่แล้วก็หลายเรื่องรวมทั้งการลดกำลังพล
ครับ
ลดปริมาณจำนวนนายพลเนี่ยนะฮะคุณสุทินเขาก็อธิบายแล้วก็เขาก็ เขาก็ บอกตรงๆว่าเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องการค่อยๆใช้วิธีการดูก่อนว่าภายในกระทรวงเนี่ยมีแผนการในการปฏิรูปจากภายในอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่เข้ามาถึงแล้วก็สั่งลูกเดียวเขาใช้ไม้ไม้ไม้เบา
อืม
ก่อนแล้วก็เพราะว่าวิโรจน์
ฮะ
ลักขณาอดิศรเขาก็เขาก็เปิดเสียงให้ฟังได้ไงว่าตอนที่คุณสุทินไปออกงานเนี่ยใช้เป็นการขอความร่วมมือทางด้านการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐมนตรี
มีแต่ขอมีแต่ขอ
อืม
มีแต่ขอ
ทำไมไม่สั่ง
เออ
ซึ่งซึ่งเมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ก็บอกจริงแล้วเป็นระดับเสนาบดีเนี่ยมันต้องสั่งได้สิ
อืม
ฮะ
ซึ่งก็ก็ก็ถูกต้องนะปกติเสนาบดีอ่ะต้องสั่งใช่ไหมถ้าเป็นเมื่อก่อน
ไม่หรอกมันไปใช้อย่างนั้นไม่ได้หรอกในในในเขาเรียกในสังคมไทยอ่ะมันก็
แต่แต่เสนาบดีเมื่อก่อนใหญ่ไง แต่รัฐมนตรีในยุครัฐบาลพลเรือนเนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่
ใช่แต่ก็คือ มัน แต่กว่าคุณจะใหญ่ได้แล้วมันใหญ่ใหญ่อย่างเดียวไม่พอนะฮะคุณต้องอะไรเขาเรียกว่าต้องเนียนก่อน
อ่าอ่าเนียนก่อน
ต้องเป็นทำรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันก่อนคุณถึงจะสั่งเขาได้
แล้วถ้าไม่ให้ความร่วมมือค่อยสั่งแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ต้องยอมรับผมคือว่าวิโรจน์เปิดประเด็นที่น่าสนใจคือว่าเขาเอาตัวเลข ยอดสมัครเป็นทหารน่ะ
ฮะ
ในยุคพลเอกประยุทธ์มากางให้ดูอ่ะไอ้แบบที่เหมือนกับว่าตอนนี้ตื่นเต้นกันนักหนาเนี่ย
อืม อ่า
ในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่สมัครอ่ะ มันก็มีเป็นหลักหมื่นมัน
อืม
อ่าฮะ
ก็หลักหมื่นแบบนี้แหละหลายหมื่นแล้วก็ถึงเวลาที่เหลือเนี่ยที่กองทัพขอมาเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น เนี่ยก็ต้องเกณฑ์เพิ่มก็คือว่าไอ้ไอ้ประเด็นเนี้ยเหมือนกับว่าถูกไฮไลท์ตอนนี้แท้ที่จริงแล้วในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็ทำมาทำมาแล้ว
คนมันก็สมัครแบบนี้แหละ
อืม
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วที่เหลือก็เกณฑ์
อืม
ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น หรือ สี่หมื่น ก็แล้วแต่ปี
อืม
ซึ่งอ่า
แต่ผมว่าไฮไลท์มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเกณฑ์ทหารอย่างเดียวเนาะมันก็จะมีเรื่องฟริเกตด้วยใช่ไหมฮะเรื่องแต่ว่าธีมหลักเนี่ยที่คุณวิโรจน์มาเนี่ยก็คือพยายามจะบอกว่าคุณสุทินเนี่ยได้เปลี่ยนข้างมาอยู่ฝ่ายทหารแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ อืม
อ่า
อ่านั่นคือธีมหลักเสร็จปุ๊บก็ขยายไปแต่ว่าผมว่าประเด็นที่มันตอบโต้กันแล้วก็ทำให้คนไทยอาจจะเริ่มงงๆว่าเอ๊ะตกลงว่า เอ่อพรรคก้าวไกลเขาเอาด้วยกับการซื้อเรือให้กับ
อ่า
กองทัพเรือเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
มันเหมือนเขา อันนี้เป็นการพลาดในทางการอธิบายเรื่องป่ะ
ใช่
อ่าแค่นั้นแหละ
ทีนี้คือว่า ก็เหมือนแล้วแล้วเวลาพรรคคุณวิโรจน์บอกเนี่ยเรือฟริเกตเนี่ยมันเหมือนกับมีความพยายามจะเอาเงินทอน
อืม
แล้วพอไม่ได้ก็เลย ลูกประดูเลยเนี่ยแกก็ใช้แบบภาษาทหารเอาใจทหารเรือเต็มที่นะก็ พอไม่ได้ปุ๊บก็เลยไม่ให้เรือฟริเกตอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าอันนี้เนี่ยมันมันทั้งสองฝ่ายนะถ้าเกิดคุณจะกล่าวหากันอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะโดนกล่าวหาเหมือนที่คุณสุทินบอกถ้างี้มันมีคนไปกล่าวหาท่านหรือเอ้นายกเศรษฐาสิที่บอกถ้ามีคนไปกล่าวหาท่านว่าที่ท่านเอาเรือฟริเกตเพราะเอาเงินทอนมันจะยิ่งกันใหญ่
อืม อืม
นั้นประเด็นพวกนี้มันแต่มันก็ทำมันมันก็เปิดให้เห็นนะว่าหลักๆแล้วคือว่ากองทัพอยู่ใต้อยู่เหนือรัฐบาลหรือรัฐบาลอยู่เหนือกองทัพผมว่ายังไงก็เป็นประเด็นหลักของเมื่อวานนี้
ถูกอืม
ใช่เขาเขาต้องการชูเรื่องนี้ให้ให้คนเห็น
อืม ครับนะครับ